ยอดขายร่วงช่วงโควิดแก้ได้ด้วย3เทคนิคนี้นะคะสวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะครูนอร่ามาแล้วนะคะ มาใครเข้ามาแล้วนะคะทักทายนะคะสวัสดีค่ะน้องวาวานะคะ <laughs> ทาง TikTok นะคะ ทักทายครูนอร่านิดนึงนะคะทางเพจด้วยนะคะมานะคะเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนอร่าด้วยนะคะ <laughs> เสียงชัดไหมเอ่ยครูนอร่าเอาไมค์ไว้ตรงนี้ได้พอได้ยินหรือเปล่าไม่รู้เนาะ สวัสดีค่ะ <laughs> ทางเพจ Facebook ของครูนอร่านะคะเดี๋ยวดูซินะคะ มาหรือยังเอ่ย <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ Hello Hello ภาพเข้าไหมอ๋อโอเคเข้าอยู่นะคะเดี๋ยวครูนอร่าดูซิ
มาแล้วนะคะทักทายนะคะ
เสียงชัดไหม
สวัสดีค่ะ
เสียงชัดไหมคะ
น้องวาวานะคะ
ฮัลโหลหรือว่าตรงนี้ชัดกว่า
ทาง TikTok นะคะ ทักทายครูนอร่านิดนึงนะคะทางเพจด้วยนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล test
มานะคะเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนอร่าด้วยนะคะ
อันนี้น่าจะดังกว่าเนาะ <laughs> อันนี้น่าจะดังกว่านะคะ เดี๋ยวลองครูนอร่าฟังอีกที มาสิ
ฮัลโหล test นะคะมา
อันนี้น่าจะดังกว่าเนาะ
เช็คภาพเช็คเสียงให้ครูนอร่าด้วยนะคะ อันนี้น่าจะดังกว่า
โอเคตรงนี้ละกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวครูนอร่ากดแชร์ก่อนนะคะ แชร์ก่อน แชร์ไป story <laughs> แชร์จ้า ครูนอร่าขอแชร์ประมาณ2นาทีนะคะเพื่อนๆ แชร์ประมาณ2นาทีถึงไหมจะทำเวลาให้เร็วที่สุดนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณฟาง786นะคะ คุณฟางนะ โอเคเดี๋ยวคุณนอร่าขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะช่วงต้นไลฟ์นะคะช่วงต้นไลฟ์นะคะ เสียงชัดนะเสียงชัดใช่ปะ <laughs> ครูแชร์ก่อน โอเคมาครูนอร่าแชร์เสร็จแล้วนะคะครูนอร่านะคะจะเริ่มสอนเลยนะคะจะเริ่มสอนเลยนะคะมา ปิดเพลงค่ะทีมงานได้ค่ะนะคะ <laughs> ทำเองค่ะ <laughs> มาเริ่มสอนกันเนาะช่วงนี้เนาะช่วงโควิดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะออกไปทำงานนอกบ้านกันไม่ได้เนาะสวัสดีค่ะคุณ ยุ้ยเลดี้พันเทอร์นะคะสวัสดีค่ะทาง TikTok นะคะ ช่วงนี้เนาะเราก็จะไม่สามารถออกไปนะคะทำงานข้างนอกกันได้นะใครนะคะมีปัญหานี้อยู่นะคะแล้วก็พบว่ายอดขายตัวเองร่วงเนาะร้านต้องปิดนะคะต้อง รายได้ตอนนี้หายไปหมดเลยนะคะต้องฟังไลฟ์นี้นะคะต้องฟังไลฟ์นี้นะใครเข้ามาแล้วกดแชร์เลยนะคะกดแชร์เลยนะคะเพราะว่าคุณรู้ไหมว่าการเรียนรู้ ในครั้งนี้การแชร์ในครั้งนี้มันจะช่วยคนได้อีกมากมายมากมายนะคะไม่ใช่แค่ตัวคุณเองนะคะคุณจะสามารถแบ่งปันไปให้คนอื่นเขารอดได้ด้วยนะคะครูนอร่าบอกเลยนะคะว่าวิธีนี้นะคะมันไม่ใช่แค่ครูนอร่าคนเดียวนะคือ อาจารย์บัณฑิตใช้นะคะครูลุงใช้นะคะคนดังอย่างสตีฟจ็อบส์ใช้นะคะ ทุกคนที่เขารอดทุกวิกฤตเขาใช้วิธีนี้ซึ่งครูนอร่าจะมาสอนให้นะว่ามันทำยังไงนะคะ ไปเลยนะคะสอนเลยนะคะใครพร้อมพิมพ์พร้อมให้ครูนราทีนะคะ <laughs> นะคะพิมพ์พร้อมมาเลยนะคะมา ข้อแรกนะคะข้อแรกเนาะ นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะจะต้องเป็นอันนี้เทคนิคที่1นะคะ เทคนิคข้อที่1นะคะนั่นก็คือสวัสดีค่ะคุณไก่ไก่887นะคะมาเทคนิคที่1นะคะก็คือ เพื่อนๆจะต้องนะคะ เห็นคุณค่าในสิ่งที่มี ของคุณตอนนี้ก่อน เฮ้ยฉันไม่มีคุณค่าอะไรเลยฉันมีแต่ค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าบ้านไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะคุณค่าที่ตัวคุณมีนะคะมันมีอยู่แล้วทุกคนมีอยู่แล้วนะคะเริ่มกันนะคะเริ่มกันก่อนนะถ้าเรามาเริ่มกันตั้งแต่อาชีพที่เราทำหรือว่าความรู้นะหรือว่าวิชาที่เราเรียนมาหรือจากงานที่เราทำอยู่ ที่ปัจจุบันเราทำอยู่ที่อดีตเราเคยทำประสบการณ์ต่างๆที่เราเคยมีเฮ้ยมันมีคุณค่า นะคะ บางอย่างคุณอาจจะสมมติคุณอาจจะเชี่ยวชาญทางด้านบัญชีนะคะหรือว่าอาจจะเชี่ยวชาญทางด้านการซ่อมรถนะคะเชี่ยวชาญทางด้านหรือว่างานที่คุณทำอยู่นะคะเป็นงานเลขานะคะหรือว่างานที่คุณทำอยู่เป็นแบบ ทำขนมนะคะทำเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยคุณต้องเอาสิ่งที่คุณมีคุณต้องมองเห็นตัวคุณก่อนว่าตัวคุณมีคุณค่าทางด้านไหนบ้างนะคะ ที่มันจะเป็นประโยชน์ ต่อคนอื่น นะคะคุณค่าที่คุณมีที่มันจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นอ่ะครูนอร่ายกนะยกตัวอย่างนะคะสมมติอ่ะคุณอาจจะจบวิศวะมานะคะแล้วก็อาจจะเป็นวิศวะช่างกลหรือว่าวิศวะเครื่องยนต์ครูนอร่าก็ไม่รู้นะวิศวะเขามีวิศวะอะไรกันบ้างนะคะ แล้วมีความรู้ทางด้านนี้สามารถซ่อมรถเป็นนะคะ คุณเอาความรู้ที่คุณมีนะคะ คุณต้องเห็นความรู้คุณก่อนนะต้องบอกเลยนะคุณต้องเขียนมาก่อนว่ารายการที่คุณมีคุณค่าที่คุณมีคืออะไรนะคะเขียนออกมาก่อนนะเขียนรายการมามีอะไรบ้างอย่างครูนอร่าเนาะก็มีความรู้เกี่ยวกับประกันนะคะก็จะมาช่วยเหลือเพื่อนๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพดูแลการเลือกหาประกันสุขภาพประกันชีวิตนะคะครูนอร่าก็เห็นว่าครูนอร่ามีความรู้ทางด้านนี้นะแล้วครูนอร่าก็มีความรู้เกี่ยวกับพยาบาลนะคะเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพต่างๆนะคะครูนอร่าเห็นว่าตัวครูนอร่ามีความรู้ด้านนี้นะคะดังนั้นเพื่อนๆค่ะให้กลับไปมองตัวเองก่อนนะคะว่าตัวคุณมีคุณค่าอะไรบ้างนะคะแล้วหยิบคุณค่านั้นมาดูนะคะมาเช็คดูนะเขียนเป็นรายการว่าไอ้คุณค่าที่เรามีตรงนี้มันไปช่วยแก้ปัญหาให้ใครเขาได้บ้าง นะคะจำเป็นมากนะว่าคุณค่าที่คุณมีต้องไปช่วยแก้ปัญหาอะไรให้กับผู้คนได้บ้างนะคะยกตัวอย่างอย่างเช่นคุณซ่อมรถเป็นใช่ไหมคุณเอาความรู้นั้นมานะคะเห็นความรู้นั้นเฮ้ยและความรู้การซ่อมรถน่ะ เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นนะใช่ไหมนะสอนให้เขาสามารถซ่อมด้วยตัวเองได้นะสอนวิธีการดูแล้วจะเช็คยังไงเบื้องต้นนะคุณนอร่าบอกเลยนะคุณไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยคนอื่นรู้ความรู้ไปหมดแล้ว เขาจะไม่มาร้านเราอีกหรือเปล่า ไม่จริงยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้นะคะอันนี้มันเป็นกฎแบบธรรมชาติมากๆเลยนะคะยิ่งคุณให้คุณยิ่งได้นะคะดังนั้นคุณมีความรู้อะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเอาออกมาให้เขาค่ะนะคะ สิ่งแรกเลยเนี่ยนั่นก็คือการมองหาคุณค่าที่ตัวคุณมีนะคะอ่ะคุณทำงานอะไรอยู่นะคะคุณมีความเก่งทางด้านไหนนะคะ มองเห็นคุณค่าแล้วเขียนเอาไว้นะคะอีกอย่างนะคะมันไม่ใช่แค่เรื่องคุณค่านี้นะคะบางคนส่วนใหญ่จะคิดว่าเฮ้ยเวลาฉันตอนนี้ ฉันไม่มีต้นทุนเลยนะคะต้นทุนฉันไม่มีฉันสู้คนอื่นไม่ได้หรอกนะคะคุณนอร่าจะบอกเลยว่านะคะทุกคนต้นทุนเท่ากันหมดนะคะ เครื่องมือตอนนี้ที่ทุกคนมีอยู่คือมือถือจริงหรือจริงใช่ไหมนะคะ มีมือถือกันทุกคนใช่ไหมคะ นะคะทุกคนมีหมดนะคะมือถือสามารถใช้เล่นไถฟีดได้นะคะใช้เล่นอะไรทุกอย่างได้นะและมือถือก็สามารถทำงานหาเงินให้เพื่อนๆได้ค่ะนะคะมีมือถือทุกคนใช่ไหม มีอินเทอร์เน็ตทุกคนจริงหรือจริง นะคะในเมื่อทุกคนเท่ากันหมดนะคะทุกคนเท่ากันหมดเลยนะคะมีมือถือนะคะไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่แต่คุณมีมือถือสามารถทำอะไรต่างๆได้ในมือถือนะคะซึ่งมันสามารถสร้างเงินให้เพื่อนๆได้นะคะ มีมือถือมีอินเทอร์เน็ตมีคุณค่าความรู้ที่คุณมี เห็นหรือยังเห็นไหมว่าคุณมีอยู่นะคะ ถ้าคุณไปโฟกัสในสิ่งที่ขาดเช่นนะคะคุณไป เห็นว่าเฮ้ยร้านฉันปิดฉันขาดรายได้นะคะเฮ้ยคนไม่เดินเลยนะคะยอดขายไม่ได้เลยนะคะออกไปขายประกันไม่ได้ไปเจอคนไม่ได้จะทำยังไงลูกค้าใหม่ๆก็ไม่มีนะคุณไปโฟกัสสิ่งที่ขาดคุณก็จะขาดขาดขาดนะคะดังนั้นให้เปลี่ยนโฟกัสมาโฟกัสในสิ่งที่คุณมีนะคะมองเห็นในสิ่งที่คุณมีอ่ะคุณอาจจะเลี้ยงลูกเก่งนะคะหรือว่าอาจจะ มีเทคนิคในการให้นมลูกนะคะหรือว่ามีเทคนิคในการเลี้ยงลูกอ่ะคุณเอามาแบ่งปันเลยนะคะคุณเอาออกมาแบ่งปันนะคะอ่ะนะคุณนราจะบอก step ต่อไปนะคะ step ต่อไปนะคะ อันนี้คือสิ่งแรกนะนั่นก็คือคุณต้องหาคุณค่าของตัวคุณเองก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ list ออกมานะคะแล้วดูว่าไอ้สิ่งที่คุณมีนั้นอ่ะมันไปช่วยแก้ปัญหาให้ใครได้บ้าง นะคะโฟกัสเลยนะคะโฟกัสคุณค่าของตัวเองนะคะต่อไปนะคะข้อที่2นะคะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2คือ นะคะ คุณจะต้องใช้พลังทวีทำการตลาดค่ะนะคะโอ้ยอะไรคือพลังทวีนะคะนะอย่างที่ครูนอร่าบอกแล้วนะว่าเฮ้ยคุณมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมทุกคนนะมีอยู่แล้วนะคะมีอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือคุณต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะทำการตลาดให้คุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจใดๆนะคะไม่ว่าคุณจะ เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือนะคะเป็นตัวแทนสินค้าใดๆก็ตามนะคะคุณจะต้องใช้พลังทวีนั่นคือคุณต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ นำความรู้ที่คุณมีจากข้อแรกนะคะเอามาลงในสื่อโซเชียลทุกช่องทางนะคะมีอะไรบ้างนะคะมี LINE นะคะมี LINE แอดเนาะมี IG นะคะมีเพจนะคะเพจ Facebook เนาะมี YouTube นะคะแล้วก็มี TikTok นะคะมี TikTok ด้วยนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าความรู้ที่คุณมีนะความรู้ที่คุณมีคุณเอามาถ่ายทอดนะคะลงสื่อต่างๆครูนอร่าจะบอกเลยว่ายุคนี้เป็นยุคที่แบบคุณแบบ โคตรได้เปรียบสุดๆนะคะลองนึกย้อนไปสมัยนะคะ สมัย เหมือนไกลมากนะคะเหมือนไกลมาก สมัยเมื่อก่อนเนี่ย นะคะถ้าคุณอยากจะมีรายได้เยอะๆนะคะอยากจะ ให้ทำอะไรก็มีแบบคนชอบคนอุดหนุนน่ะคุณจะต้องเป็นดาราใช่ไหมคุณจะต้องเป็นคนมีชื่อเสียงใช่ไหมคุณต้องมีชื่อเสียงคุณต้องผ่านอะไรบ้าง step อะไรบ้างนะคะคุณลาล่าเคยไป cast งานด้วยนะ <laughs> ตอนสมัยวัยรุ่นนะ cast งานนะคะมีประกวดร้องเพลงด้วยนะก็คือเราจะต้องไปแข่งขันนะคะเพื่อให้เราได้โดนโปรโมทเพื่อให้เราได้มีงานเพื่อให้เราได้ออกสื่อทีวี ใช่ไหมคะนะคะใครเคยผ่านจุดนั้นมาบ้างนะคะใครเคยแบบว่าโดนคุณพ่อคุณแม่นะคะพาเข้าไปแคสงานบ้างไหมนะคะนะคะใครเคยเป็นบ้างไหมนะคะครูล่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่อ่ะเดี๋ยวไปลองแคสงานนี้นะคะเดี๋ยวลองประกวดอันนี้นะคะคือทำหลายอย่างเพื่ออะไรเพื่อให้ดังใช่ไหมเพื่อให้ดัง เพื่อให้สามารถออกทุกสื่อได้แต่คุณรู้ไหมคือตอนนี้คุณออกสื่อได้โดยคุณไม่ต้องไปรอใครเขามาประกวดไม่ต้องไปรอใครเขามาตัดสินนะคุณสามารถ ออกสื่อได้เลยนะคะคุณลองดูนะตอนนี้นะคะ YouTube ใช่ไหม YouTube เนี่ยคือคนที่เป็นนักร้องใช่ไหมคนที่ร้องเก่งนะคะเขาเอาตัวเขาเข้า YouTube นะคะแล้วเขาก็ร้องเพลงค่ะแล้วเป็นยังไงคะเขาก็มีรายได้ค่ะแล้วเขาก็ดังด้วยตัวเขาเองโดยไม่ต้องผ่าน ค่ายใดๆเลยนะคะไม่ต้องผ่านค่ายใดๆเลยเป็นอิสระนะคะแล้วก็ดังด้วยแบบการสร้างตัวเองขึ้นมานะคะเห็นไหมว่าคือยุคนี้คือยุคที่นะคะคุณทุกคนสามารถออกสื่อ โดยไม่เสียตังค์นะคะสวัสดีค่ะคุณบุญสมนะคะชอบครับนะคะเห็นไหมคุณต้องมองเห็นนะว่าเฮ้ยตอนนี้มันเป็นยุคที่แบบว่าคุณแบบ คือมีทุกอย่างเพียบพร้อมหมดเลยโอ้โหขอบคุณสำหรับหัวใจรัวๆนะคะและการกดไลค์นะคะTikTok อย่ายอมแพ้นะคะ TikTok อย่ายอมแพ้ <laughs> นะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่คุณสามารถดังได้นะคะคุณสามารถดังได้คุณสามารถทำการตลาดตัวเองได้นะคะถ้าคุณดังนะคะถ้าคุณมีคนรู้จักเยอะนะคะ ธุรกิจของคุณมันก็จะเติบโตขึ้นเองอัตโนมัตินะคุณลองนึกถึงนะถ้าหากว่าณเดชน์หรือยาย่านะคะมาทำธุรกิจใดสักอย่างสมมติณเดชน์หรือยาย่าเนี่ยมาขายประกันคุณคิดดูว่ายอดขายประกันเขาจะเยอะขนาดไหนนะใครๆก็อยากจะเป็นลูกค้าเขานะคะจริงหรือจริง <laughs> ไม่มีช้อยให้เลือกนะมีให้ตอบข้อเดียวคือจริง <laughs> นะคะนั่นคือนะคะคุณไม่จำเป็นต้องสวยขนาดนั้นไม่จำเป็นต้องหล่อขนาดณเดชน์อย่างนั้นก็ได้นะคะคุณสามารถนะคะออกสื่อของคุณได้เองอ่ะไม่ต้องผ่านการแคสงานจากใครนะคะไม่ต้องไปแข่งขันอะไรกับใครคุณมีกล้องนะคะคุณนะคะมีอินเทอร์เน็ตนะคะคุณสามารถอัดคลิปได้ทำไลฟ์ได้นะคะและคุณก็ลงในทุกช่องทางนะคะ TikTok เนี่ยเดี๋ยวนี้นะคือแบบดารา TikTok เรียกว่า TikToker นะคือแบบ เขามีแบบงานจ้างแบบเยอะแยะนะคะเขาได้รายได้กันมากมายนะแล้วคุณอราบอกเลยนะคะต่างประเทศเนี่ยเขามีแบบนี้แล้วนะคือเขาคนไหนนะที่มียอดวิวสูงๆนะ มันเขาจะได้รายได้ด้วยแต่ของประเทศไทยยังไม่มีนะคะซึ่งหมายความว่าไงอนาคตมีไหมมี อนาคตมีไหมมี แล้วทำไมคุณยังไม่ทำใช่ไหมแล้วคุณไม่เริ่มตอนนี้คุณจะไปเริ่มตอนไหนช่วงนี้คือช่วงที่คุณแบบว่าอยู่บ้านนะคะอยู่บ้านคุณทำอะไรได้รีบทำค่ะคุณค่าอะไรที่คุณมีรีบทำนะคะแล้ว TikTok ลุยได้รีบลุยนะคะครูนอร่าทำคลิปเอาไว้แบบสอนฟรีเลยนะที่หน้าเพจนะเป็นโพสต์แบบปักหมุดเอาไว้นะคะใครอยากเรียนรู้นะคะไปเรียนได้นะคะครูนอร่าแบบว่าสอนแบบ เรียกว่าแบบหมดเปลือกเลยก็ว่าได้นะคะแต่ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะได้แบบทางลัดหรือว่าอยากชอบแบบรายละเอียดว่ามันจะต้องกดตรงไหนอะไรยังไงบ้างอย่างเงี้ย ก็ไปลงในคอร์สนะคะแต่ถ้าใครแบบว่าแค่เรียนฟรีหน้าเพจครูนอร่าการันตีว่ายังไงคุณก็ปังได้นะคะส่วนใครที่แบบว่ามีปัญหาว่าเฮ้ยโดนปิดกั้นครูนอร่าจะทำยังไงครูนอร่าบอกเลยว่าครูนอร่าแบบ คือเป็นคนเดียวที่สามารถแก้ได้นะตอนนี้นะณตอนนี้นะคะ คนอื่นครูนอร่าไม่รู้นะแต่ครูนอร่าบอกเลยว่าใครที่แบบว่าเคยมี account แล้วโดนปิดกั้นเนี่ย ให้มาปรึกษาครูนอร่าเลยนะให้มาปรึกษาครูนอร่าเลยนะคะครูนอร่าแบบ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ไงแล้วก็แก้มาจนทุกวันนี้มันปังได้แล้วมันก็โตได้นะคะเห็นไหมคุณรู้ไหมว่าอันไหนที่มันไปได้เร็วรีบทำนะคะ <laughs> คุณวัดนะคะคุณวัดสวัสดีค่ะนะคะทาง TikTok นะคะ อ่ะทุกสื่อคุณต้องทำคุณไม่ใช่ทำแต่ TikTok อย่างเดียวนะคุณต้องเอาไปลงในเพจด้วยนะคะไปลง IG ด้วยไปลงให้ทุกช่องทางนะคะเพื่อเป็นการทำการตลาดให้ตัวเอง เป้าหมายคือทำให้คนเขารู้จักคุณค่ะนะคะบางคนเขาเล่นใน LINE ของเขาอาจจะชอบเล่นใน IG อย่างเดียวนะคะดังนั้นคุณก็ต้องกระโดดไปลง IG ด้วยนะคะคุณก็ต้องไปให้ทุกทางนะเป็นการโปรโมตตัวเอง แบบฟรีๆไม่ต้องผ่านการประกวดใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปแข่งขันใครทั้งสิ้นนะคะมีมือถือก็มีสื่อของตัวเองได้แล้วนะคะดังได้แล้วนะคะครูนอร่าก็เป็นคนดังนะคะใน TikTok นะคะเกี่ยวกับประกันนะบอกเลยนะคะบอกเลยนะคะใครไม่บอก ใครไม่ได้สวมมงให้ครูนอร่าสวมมงให้ตัวเองนะคะเพราะว่าเรื่องประกันเนี่ยทางด้าน TikTok นะก็จะมีของครูเนี่ยแหละคนเดียวนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็จะมีลูกศิษย์ครูนอร่านั้นเริ่มทำแล้วนะคะแล้วก็บอกเลยว่าพอลงคอร์สปุ๊บเนี่ย จากที่เคยโดนปิดกั้นนะหลักยอดวิวหลักสิบนะขึ้นมาเป็นแบบหลัก300ไปเลยจ้านะคะก็ถ้าใครสนใจก็สามารถ inbox มาถามได้นะอ่ะทีนี้เรื่องการเราจะต้องทำตัวเองให้ดังเนาะโดยการใช้พลังทีวีนะนั่นก็คือลงทุกช่องทางไปเลยแล้วคุณลองคิดดูนะเวลาเราลงคลิปไปหนึ่งครั้งนะคะ จะมีคนเข้ามาดูย้อนหลังเรื่อยๆนั่นคือคุณพูดแค่ครั้งเดียวนะคะแล้วคุณสามารถให้มันรันต่อ ด้วยตัวมันเองได้เลยนะคะรันต่อด้วยตัวมันเองได้เลยนะคะ คือมันพลังทวีขนาดไหนอะพูดครั้งเดียวแล้วก็แบบว่าคนที่เข้ามาดูเขาก็มาฟังเราพูดเขามาฟังเราพูดแล้วเราไม่ต้องไปพูดกับเขาอีกแล้วนะคะจบเลยนะแบบสบายๆเลยนะและอย่างสมัยนี้นะเดี๋ยวนี้คือครูนอร่าก็คืออ่ะ เวลาในการอัดคลิป TikTok นะอาจจะแบบว่าไม่ได้เยอะอย่างเมื่อก่อนนะคะก็ ใช้วิธีการตัดคลิปในไลฟ์นี่แหละเอาไปลงใน TikTok นะคะเอามาเป็นคลิปให้คือแบบว่า คุณเห็นไหมว่ามันง่ายมากแล้วมันแบบประหยัดแรงเรามากคุณลองคิดดูนะถ้าหากว่าคุณจะต้องไปคุยกับลูกค้านะคะ1ต่อ1นะซึ่งตอนนี้ทำไม่ได้แล้วนะคุณเอาตัวคุณเข้ามาคุยกับลูกค้านะผ่านดูกล้องแบบเนี้ยแบบที่คุณนอร่าทำนะคะแล้วก็ทำครั้งเดียวก็จะมีคนดูเพิ่มมากขึ้นแล้วเมื่อไหร่เขาดูคุณเพิ่มมากขึ้นนะคะเขาเจอคุณบ่อยๆนะคะเขาก็จะรู้สึกสนิทคุ้นเคยนะคะ เนี่ยมันแบบมันเป็นพลังทวีที่ง่ายมากดังนั้นถ้าใครยังไม่ทำแต่คุณนอร่าบอกเลยว่า ช่วงนี้คือช่วงที่คุณต้องไปทำแล้วนะคะไปทำได้แล้วนะคะอย่ารอช้านะคะเพราะว่าถ้าเกิดอีกหน่อยเนาะอีกหน่อย TikTok เขามีแบบรายได้ให้นะคะสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆหรือมียอดวิวเยอะๆนะคะคุณก็ได้เลยไงใช่ป่ะไม่ต้องมาคอยปั้นคุณรู้ไหมว่ากว่าจะไต่ step มาให้มีคนติดตามถึงพันแล้วก็กระเถิบขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เฮ้ยมันใช้เวลานะคะดังนั้นอย่าปล่อยเวลานี้ให้สูญหายไปนะคะ อันนี้คือข้อที่2นะคะคุณต้องใช้พลังทวีในการโปรโมตตัวเองนะคะ ข้อที่3อันนี้คือข้อสุดยอดเลยนะคะ คุณจะนะคะ ดังแบบตลอดกาลแล้วจะมีคนรักคุณ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะมีคนรักคุณเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่มีสิ้นสุดนะคะนั่นก็คือ คุณต้อง สอนค่ะ นะคะคุณต้องสอนนะคะ ยกตัวอย่างนะ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณพ่อนะคะสำหรับหัวใจคุณต้องสอนเพราะการสอนคือ การขายที่ดีที่สุดในยุคนี้ค่ะนะคะยกตัวอย่างนะสมมุติถ้าคุณแบบว่า เปิดเพจมาใช่ไหมเปิดเพจมาขายสินค้าอย่างเดียวนะคะคุณไม่ได้สอนนะคุณเอาแต่ขายขายขายอะคนเขาเบื่อการขายและไม่มีใครเขาอยากจะดูหน้าคุณนานๆถ้าคุณเจอหน้าคุณทีคุณก็ขายเจอหน้าคุณทีคุณก็ขายของขายของคุณไม่ได้ให้อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อเขาเลยหรือว่าไม่ได้ให้อะไรที่มันช่วยแก้ปัญหาให้กับเขาเลยนะคะดังนั้นเขาจะไม่ดูคุณแน่นอนนะคะและถ้าเขาไม่ดูคุณนะคะคุณก็ไม่ได้อยู่ในสายตาเขานะคะและเขาจะรักคุณได้ยังไงนะคะดังนั้นเทคนิคง่ายๆคือคุณต้องสอนค่ะย้อนไปที่ข้อแรกนะข้อแรกคือคุณจะต้องหาคุณค่าของตัวเองก่อนใช่ไหม ที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้คน นะต่อกลุ่มลูกค้าของคุณนะคะ หลังจากนั้นพอเรารู้เสร็จแล้วใช่ไหมบางคนอาจจะมีความรู้เกี่ยวกับการทำขนมนะคะคุณเอาความรู้นั้นนะคะมาสอนค่ะนะคะมาสอนเลยค่ะสอนในหน้าเพจของตัวเองในหน้าช่องของตัวเองถ้าคุณมีช่อง YouTube คุณก็ไปสอนใน YouTube นะคะแล้วคุณมีช่อง TikTok คุณก็สอนใน TikTok นะคะเอาหน้าของคุณออกกล้องแล้วสอน ถ้าคุณไม่เอาหน้าคุณออกกล้อง คุณจะสะกดจิตลูกค้าคุณไม่ได้ เพราะว่าการที่จะ เชื่อมใจกันมันต้องผ่านแววตา มันต้องมองตาสบตากันนะคะถ้าคุณอยู่หลังกล้องนะคะ คุณจะไม่ได้อยู่ในใจของลูกค้านะคะดังนั้นคุณต้องเอาหน้าคุณออกกล้อง นะคะแล้วสอน ในสิ่งที่ลูกค้าเขาอยากได้เขาอยากรู้มันเป็นประโยชน์ต่อเขานะคะยกตัวอย่างเนาะอย่างครูนอร่าไลฟ์วันนี้น้องอะ ยอดขายร่วงนะใครที่ยอดขายร่วงก็จะมาดู ไลฟ์ครูนอร่าเนาะ แล้วครูนอร่าก็มาสอนว่าเฮ้ยถ้ายอดขายร่วงเราทำแบบนี้นะทำแบบนี้มันจะทำให้ยอดขายคุณแบบเพิ่มขึ้นแบบยั่งยืนนะคะครูนอร่าเองนะเป็นคนที่นะคะ ฐานตลาดน้อยมากนะคะเกี่ยวกับเรื่องประกันเนี่ยบางคนจะคิดว่าเอ้ยครูนอร่าเป็นพยาบาลต้องมีฐานตลาดเยอะต้องมีรู้จักหมอรู้จักพยาบาลใช่ป่ะแต่คือครูนอร่ามาทำธุรกิจประกันชีวิตตอนที่ครูนอร่าลาออกแล้วนะคะไม่ได้อยู่ในแวดวงการทำงานแล้ว นะคะเรียกว่าฐานตลาดคือแทบจะไม่มีเลยนะคะก็จะมีแต่พ่อแม่พี่น้องนะคะที่เรารู้จักประมาณนี้นะคะดังนั้นอ่ะพอครูนอร่าทำเพจนะครูนอร่าก็จะมีลูกค้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยแต่เขาชอบที่ครูนอร่าสอนแบบนี้นะคะ เราก็จะสนิทกันง่ายมากขึ้นลูกค้าตัดสินใจนะคะทำประกันได้แบบง่ายๆ ทุกครั้งที่ครูนอร่านะคะพบลูกค้านะขายประกันไม่ว่าจะเป็นทางวิดีโอคอลนะซื้อประกันทางออนไลน์นะคะหรือว่าซื้อแบบเจอตัวเนาะถ้าเป็น unit link ตอนนี้มันก็ยังต้องเจอตัวอยู่นะแต่ครูนอร่าก็แบบ protect ตัวเองอย่างดีนะคือต่างคนก็ต่างต้องดูแลตัวเองเนาะ นั่นก็คือเวลาครูนอร่าไปน่ะครูนอร่าแค่ อธิบายจริงๆอธิบายจบนะคือปิดการขายตั้งแต่ตอนที่คุยกันแล้วเนี่ยตั้งแต่ออกกล้องแบบเนี้ยเพราะว่าครูนอร่าสอนนะคะครูนอร่าไม่ต้องตอบข้อโต้แย้งใดๆเลย อยากได้ปะนะ ไม่อยากถ้าอยากได้ทำแบบนี้นะออกมาสอนค่ะนะคะไม่ต้องตอบข้อโต้แย้งใดๆเลยอธิบาย แบบให้มันถูกให้มันจัดแบบประกันให้เหมาะกับเขาแค่นั้นเองนะคะง่ายมากนะคะคุณ คือมันง่ายมากจริงๆถ้าคุณใช้ออนไลน์เป็น เพียงแค่คุณออกมาสอน ซึ่งคุณมีความรู้อยู่แล้ว ทุกคนมีความรู้ความเชี่ยวชาญของตัวเองอยู่แล้วเอาออกมาสอนเท่านั้นเองค่ะนะคะครูนอร่านะเรียนวิชานี้จากอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ เมื่อก่อนนะครูนอร่าเคยคิดว่าเฮ้ยเวลาเราเปิดเพจเนี่ยเราจะต้องแบบยิง ad นะคะต้องเอาโปสเตอร์ของบริษัทมาใส่นะคะแล้วก็ มันเหมือนเป็นการแบบตัดแปะไม่มีความเป็นตัวเอง และทุกๆคนจะคิดแบบนั้นเหมือนกันหมดว่าเอาสื่อของบริษัทเอามาใส่นะคะหรือแบบใครเป็นตัวแทนจำหน่ายของสินค้าแบรนด์ไหนใช่ไหมก็เอาสื่อของบริษัทนั้นเอามาใส่ แล้วคือมันไม่มีตัวตนคุณ คุณจะไม่ได้ใจลูกค้านะคะต่อให้คุณมีเพจมีฐานลูกค้าเยอะคุณจะไม่ได้ใจลูกค้า ดังนั้นใครที่แบบว่ากำลังเริ่มนะคะอยากเริ่มนะคะก็มาติดตามวิธีการต่างๆได้นะคะที่เพจของครูนอร่านะครูนอร่าแบบทำเป็น playlist ไว้ให้เลยนะสำหรับคนที่อยากจะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะเรียนฟรี โอ้โหให้ขนาดนี้แล้วเข้าไปเรียนกันค่ะนะคะเรียนย้อนหลังกันครูนอร่าแบบทำให้สะดวกสบายในการเรียนแล้วคุณแค่เอาไปทำแค่นั้นเองนะคะง่ายๆเลยนะ ง่ายๆมากๆวันนี้จะแถมนิดนึงนะจะแถมนะคะเนื่องจากว่าครูนอร่าเนาะก็เชี่ยวชาญทางด้านการทำ TikTok นะคะแล้วก็เปิดคอร์สสอนด้วยนะคะครูนอร่าจะเอามาแถมให้นะคะ เวลาคุณอันนี้คือ1เทคนิคนะที่คุณจะทำคลิปทาง TikTok นะให้มันแบบมีคนดูเพิ่มมากขึ้นนะนั่นก็คือนะคะ คุณต้องอย่าลืมใส่ปกคลิป เพราะคุณลองคิดดูนะคือคุณนอร่าไปดูแบบของหลายคนมากและหลายหลายคนที่แบบว่ายอดวิวไม่เยอะเลยนะคะแล้วก็ มักจะเป็นแบบนี้นั่นก็คือว่ามีแคตตาล็อกของคลิป TikTok คลิปวิดีโออยู่แต่ไม่มีพาดหัวเลยดังนั้นนะเวลาคนที่เขากดมาดูช่องเขาไม่รู้หรอกค่ะว่าไอ้คลิปเนี้ยคืออะไร คุณไม่ใส่ปกให้เขาว่าอันนี้เกี่ยวกับอะไรมันมีแต่หน้าคุณเหมือนเดิมเหมือนเดิมแล้วไม่ใส่เนื้อไม่ใส่หัวข้อว่าไอ้คลิปนี้สอนอะไร คนที่เขาจะเข้ามากดดูเขาก็รู้สึกแบบ ไม่รู้จะดูอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรโดนใจดังนั้นคุณต้องอย่าลืมใส่พาดหัวนะคะใส่พาดหัวนะคะปกคลิปนะของ TikTok คือเขาออกแบบมาให้แบบ คุณทำคลิปได้แบบง่ายมากๆนะง่ายมากๆเลยแค่คุณแบบขยันลงคลิปเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้ทำไปเลยนะคะแล้ววันไหนใครแบบว่า บางคนอาจจะแบบเลี้ยงลูกใช่ไหมบางวันอาจจะต้องฝากกับคุณตาคุณยายบางวันอย่างเงี้ยคุณลองเอาเวลาช่วงที่แบบคุณฝากลูกไว้เนี่ยกับคุณตาคุณยายอัดคลิปเป็นสต็อกไว้เลยค่ะนะคะทำเป็นแบบร่างไว้นะคะแล้วพอจะเอามาลงทีละวันใช่ไหมเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามากไง หาเวลาทำนะคะหาเวลาทำนะคะแล้วก็อย่าเอาเด็กเข้ามาในคลิปนะคะพยายามอย่าเอาเด็กเข้ามาในคลิป ถ้าคุณยังไม่เจ๋งจริงๆอ่ะคือคุณยังคนตามยังไม่เยอะจริงๆก็อย่าเอาเด็กเข้ามาในคลิปนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะทำเป็นวิดีโอแบบสำหรับลูกเก็บไว้ดูเองอะไรอย่างเงี้ยคุณนอร่าก็ทำนะก็จะถ่ายของลูกเก็บไว้ก็อันนี้ก็จะไม่ได้โฟกัสยอดวิวไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะคะคือแบบทำเก็บไว้ฉันอยากเก็บไว้ดูเองอย่างเงี้ยก็ได้ไม่มีปัญหานะคะแต่ถ้าคุณอยากทำให้เป็นธุรกิจด้วยแล้วก็เพื่ออนาคตการเติบโตของคุณด้วยก็ทำให้มันเป็นตามแนวทางไปนะคะ ใครอยากเรียนนะคะก็เข้าไปดูในเพจของครูนอร่าได้นะคะจะมี เป็นโพสต์ปักหมุดเอาไว้นะคะ <laughs> คุณนอร่าพูดไม่ชัดนะคะจัดฟัน <laughs> นะคะโอเคค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณนอร่าสรุปให้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะที่คุณต้องทำคือคุณต้องหาคุณค่าของตัวคุณเองก่อนนะคะ และเป็นคุณค่าที่มีประโยชน์ต่อผู้คนนะคะสิ่งที่สองนะคะคุณจะต้องโปรโมตตัวเองนะทำการตลาดนะโดยการออกทุกสื่อช่องทางที่คุณมีนะคะและสิ่งที่3สิ่งสุดท้ายนั่นคือคุณต้องสอนนะคะเพราะการสอนคือการขายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การสอนคือการขายในยุคนี้คุณสอนเก่งคุณก็คือคนที่ขายเก่งนั่นเองนะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปนะคะใครมีปัญหานะปรึกษาเกี่ยวกับการทำออนไลน์อะไรเงี้ยก็ inbox มาถามคุณนอร่าได้นะคะคุณนอร่าก็ยินดีช่วยเหลือทุกๆคนเลยอยากให้เราผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกๆคนวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายนะคะทาง TikTok นะคะบ๊ายบายนะคะคุณลุงบุญสมบ๊ายบายนะคะ